ดีค่ะ พบกับครูชุติมาพรเช่นเคยนะคะ เรามาชมบรรยากาศยามเย็น ยามเย็นในบ่อกุ้ง ทุ่งท้องนา ครูชุวันนี้มีเรื่องอะไรเมาส์มอย วันนี้มีเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเมาส์มอยให้ฟังนะคะ วันนี้โอ้โหนะคะ แม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋ง เวลาอยู่ที่บ้านหว่านแหค่ะ นี่แหละค่ะครูชุก็เลยต้องมาถ่ายนะคะบ่อให้ดูนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยหว่านแหค่ะ โอ้โหนะคะ น่ารักมากแม่หน่อยก็เก่งค่ะ สุดยอดหว่านแหเป็นด้วยค่ะ โครมเลยนะคะ นี่แหละค่ะครูชุก็เลยต้องเอาบรรยากาศยามเย็นมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็มาเล่าเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่ที่บ้านนะคะ พักผ่อนค่ะ และก็ได้มี FC ท่านหนึ่งอยู่จังหวัดราชบุรี โอ้โห สุดยอดมาก FC ท่านนี้ ได้นะคะ ตัดหนังสือพิมพ์ที่มีรูปอีหลา ใส่กรอบอย่างสวยงามมาให้อีหลาอุ๋งอิ๋งชม รู้สึกว่าอีหลาก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ น้องก็ตั้งอกตั้งใจดูแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์นะคะ ผู้ชายท่านนี้ FC ท่านนี้สุดยอดเลยค่ะ หนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวเกี่ยวกับน้องนะคะ FC ก็ตัดใส่กรอบใหญ่นำมาให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง น่าประทับใจมาก และก็ก่อนจะกลับนะคะ ก็ได้แจกรางวัลให้กับคนที่อยู่ที่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มอบหนังสือพิมพ์ที่มีรูปอีหลา แล้วก็มีลายเซ็นด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่า FC ตัวยง FC ตัวจริงเลยนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋ง ครูชุก็มาเม้าท์มอยให้ฟัง และเมื่อคืนนี้น้องก็น่ารักน่ารักนะคะ ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดก็มีพ่อพ่อแม่แม่เข้าไปดู น้องก็อ่านทุกคอมเมนต์ ใครคอมเมนต์ไปถึงอีหลา อีหลาก็อ่านนะคะ โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ ที่พ่อพ่อแม่แม่ไปส่งกำลังแรงใจให้ และน้องก็ได้นั่งอ่านคอมเมนต์ต่างๆ ดีอกดีใจ โอ้โหน้องก็น่ารักสุดยอด อยู่บ้านก็ตำส้มตำค่ะ น่ารับประทานมากๆนะคะ วันนี้ก็พร้อมลายเซ็น คนนู้นเข้ามาหา คนนี้ก็มาหา FC ก็น่ารัก มาแล้วมอบกำลังเขาเรียกว่ามาลัยให้ไม่พอนะคะ ก็ยังมีออนไลน์ในขณะนั้นอีกนะคะ โอนเงินให้อีกทางออนไลน์นะคะ อีก 5,000 บาท น่ารัก อยู่บ้านก็ได้รับเงิน ที่เขาเรียกว่านอนตื่นมานะคะ ก็ได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน นี่แหละค่ะ คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ขนาดปิดฤดูกาลอยู่บ้านพักผ่อนกับครอบครัว แม้กระทั่งนะคะ FC ก็น่ารักมาหาถึงบ้าน น้องก็ต้อนรับนะคะ ให้มาลัยทิปไม่พอโอนทางออนไลน์ให้อีก ส่วนครูหมอนอิงก็มาหาน้องมาช่วยกันดูแลน้อง น่ารักมากๆ น่าประทับใจ ส่วนบ่าวเอกก็อยู่กับน้อง ส่วนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เราก็ไม่ต้องเอ่ยถึงว่ามันมีเหตุการณ์อะไร สังคมก็ได้รับรู้ไปแล้วกับบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลาย ครูชูก็จะไม่มาเม้ามอยเรื่องนี้ให้ฟัง เรามาคุยกับเรื่องดีๆ กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีกว่าจริงไหมคะ นี่แหละค่ะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวของน้อง ยามเย็นๆลมพัดเย็นๆสบายๆนี่นะคะ แล้วครูชูก็มีเรื่องอะไรอีก โอ้โหเรื่องของน้องนะคะ เรากี่วันก็ไม่หมด เรากี่วันก็มาจบ มีเรื่องเม้ามอยตลอดเวลา เรื่องของน้องก็มีแต่เรื่องที่น่ารักน่ารักนะคะ ก็บอกว่านะคะ บางท่านนะ ซื้อเสื้อพร้อมลายเซ็น ยิ่งกว่าดาราภาพยนตร์ ลายเซ็นน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิง เป็นคาถาและก็ได้ผล เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อแต่ละบุคคล เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทำแล้วก็สบายใจนะคะ สบายใจที่มีลายเซ็นของน้องอุ๋งอิง แล้วครูชูก็ได้พูดเสมอว่า ใครอยู่ใกล้ชิดน้อง ก็จะมีเขาเรียกว่าบุญบารมีของน้องก็จะแผ่ไปถึงนะคะ ไม่ว่า FC ท่านไหนจะอยู่ใกล้หรือไกล ถ้าดวงได้สมพงษ์กับอีหลา คนนั้นก็จะมีโชค คนนั้นก็จะมีลาภ ดูแล้วเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจครูชุอยู่ไกลแสนไกลครูชุยังต้องมาทำเรื่องราวของอีหลาอุ๋งอิง พอทำแล้วก็เกิดความประทับใจ ชอบในตัวของน้อง รักน้องโดยไม่มีข้อแม้ เหมือนกับลูกสาวท่านหนึ่ง โอ้โห น่ารักมากๆน้องอุ๋งอิง ไม่ว่าจะอิริยาบถไหนก็น่ารัก อยู่บนเวที น้องก็มีอีกร่างหนึ่ง อยู่ข้างล่างก็เป็นเด็กสาวทั่วไป หรือเด็กซน <laughs> เขาชอบกันเรียกว่าอุ๋งอิงเนี่ยซนได้ใคร แต่ก็น่ารักนะคะ น้องอุ๋งอิงนะคะครูชุยอมรับว่าครูชุไม่เคยเจอตัวจริงของน้องครูชุติดตามน้องมาตลอดตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ครูชุก็มีกำลังแรงใจจากอีลาที่ทำให้ครูชุได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของน้องทำให้ครูชุก็มีรายได้จากตรงนี้ เวลาได้คุยเรื่องราวของน้อง ก็มี FC ของน้องอุ๋งอิง มาส่งกำลังแรงใจให้ นี่ก็ถือว่าดวงสมพงษ์กับน้องอุ๋งอิงครูชุก็ดีใจที่ได้ทำเรื่องราวของน้องทุกๆครั้งว่าได้ทำเรื่องราวดีๆ เห็นแล้วก็เกิดความประทับใจในตัวน้อง น้องนะคะเขาเหมือนว่าน้องมีวาจาสิทธิ์ วาจาสิทธิ์ เวลาน้องจะพูดอะไรออกมานะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆ และไม่มีผลกระทบต่อท่านใด น้องเสมอต้นเสมอปลายตลอด ไม่ว่าจะทำกิจการอะไร น้องไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง มีแต่ให้กำลังแรงใจจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ส่งกำลังแรงใจไปให้ ครูชูก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งกำลังแรงใจไปให้กับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง นี่ละค่ะ แล้วก็ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆท่าน ก็มี FC อยู่ท่านหนึ่งรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย มาครั้งใดก็ไม่เคยเจอตัวอีหล่า เขาก็เลยจ้าง FC ตัวยงเป็นผู้หญิงอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศออสเตรเลีย ได้จ้างน้องไปเล่นที่จังหวัดชัยภูมิของปี 68 และปี 69 โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น เป็น FC ของน้องตัวยงเลยค่ะ เขาเรียกว่าหาตัวไม่เจอจ้างมาซะเองเลย มาดูอีหลา โอ้โหเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียก FC พ่อพ่อแม่แม่ที่หลงรักอีหลานะคะ ก็จะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ไอตัวของอีหลาเองไปทำการแสดงที่จังหวัดชัยภูมิ 2 ปี ทั้งปี 68 และปี 69 ความรักความเมตตาของ FC ที่มีต่ออีหลา นี่แหละค่ะครูชุก็มาเม้ามอยให้ฟัง โอ้โห แป๊บเดียวนะคะ หมดเวลาอีกแล้วครูชูขอตัวไปก่อนนะคะ จะไปดูอีหลาว่าวันนี้อีหลาจะทำอะไรทานอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ